สวัสดีค่ะ Listen to me episode ที่ สี่สิบห้า วันนี้มาแปลกเพราะว่าทุกทีจะอัปโหลดคลิป episode ใหม่ทุกวันอาทิตย์ พอดีวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนนักเขียนนะคะ หัวข้อนี้ก็คือช่องทางทำเงิน แนะนำช่องทางทำเงินสำหรับเพื่อนนักเขียน เป็นช่องทางทำเงินออนไลน์ค่ะ ซึ่งวันนี้สำหรับ episode นี้ก็จะสำหรับเพื่อนนักเขียนเกิดว่าคุณไม่ใช่นักเขียนแต่ว่ามาร่วมฟังด้วยก็ไม่ถือว่าผิดกติกาแต่อย่างใดก็ยินดีต้อนรับนะคะ อย่างที่บอกก็จะเป็นการแนะนำธุรกิจ เค ดี พี ย่อมาจาก Kindle Direct Publishing หรือว่าหลายๆคนมันก็จะแบบเรียกธุรกิจสมุดโน้ตนะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่า low content publishing นี่คืออะไร แล้วก็สำหรับก็จะพยายามรวบเอารวบรวมเอาใจความสำคัญหลักๆของของแต่ละรายละเอียดค่ะจะเปรียบเทียบธุรกิจสองอันระหว่างงานเขียนไม่ว่าจะเป็นเขียนนิยายหรือว่าหนังสือให้ความรู้แล้วก็ธุรกิจ เค ดี พี หรือว่าธุรกิจสมุดโน้ตนี้เกิดว่าคุณสนใจธุรกิจนี้ มันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปฟังคลิปเสียงนี้หรือว่าดูวิดีโอที่ YouTube หรือ Read อะไรหรือว่าทาง SoundCloud Podcast ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ซึ่งเป็นคอร์สฟรี แล้วก็ อีบุ๊กแจกฟรีค่ะคุณจะได้แบบเข้าใจถึงภาพรวมของธุรกิจนี้ว่าคืออะไรพอจะทำได้ไหมสนใจทำหรือเปล่า แล้วก็เกิดว่าต้องการไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกอีกก็มีคอร์สสอนเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะปรับราคาวันที่หนึ่งเมษายนวันเดือนหน้าก็ยังมีเวลาอีกสิบวันกับคนสนใจ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันบ้างว่าธุรกิจ เค ดี พี ธุรกิจสมุดโน้ตหรือว่า low content low content publishing คืออะไร ก็คือการฝากขายพวก blank book พวกสมุดโน้ต diary planner สมุดระบายสี พวก logbook ที่เว็บไซต์ e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็คือเว็บไซต์ Amazon โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการสมัครขาย ไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครขาย ไม่มีการฝากขาย ไม่มีค่าใช้จ่ายเวลาแบบฝากขายสินค้า ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องให้ support ลูกค้า ถือว่าเป็นโอกาสทำเงินที่แบบดีมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกเริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะเปิดเผยว่ารายได้ที่ไม่ทำสามปีแล้วค่ะ ตั้งแต่มกราคมสองพันสิบเก้าจนถึงทุกวันนี้ก็สามสิบหก สามสิบแปดเดือนละวันที่ยี่สิบเอ็ดมันก็เอ่อมีนาก็จะเปิดเผยรายได้ แล้วก็เปรียบเทียบว่าระหว่างงานเขียนสามปีอ่าสามปีเนี่ยกับธุรกิจอ่า เค ดี พี เนี่ยอ่ารายได้ต่างกันมากแค่ไหนก็ขอบอกว่าต่างกันมากนะคะหกหลักกับเจ็ดหลักขอบอกอย่างนี้ ก็เป็นรายได้ก็เป็นกำไรอะค่ะ ทีนี้ก็คือเรามีหน้าที่ธุรกิจสมุดโน้ตเราก็ออกแบบปก แล้วก็มีคนบอกว่าสนใจธุรกิจนี้แต่ว่าโอ้ไม่ฉันไม่ได้เรียน graphic design มาตัวเองก็ไม่ได้เรียน graphic design เหมือนกันนะคะ ก็ขายได้ประมาณรู้สึกว่า หมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เล่มแล้วก็สามสิบแปดเดือน แล้วก็ ก็คุณจะต้องออกแบบปกค่ะไม่ว่าคุณจะถนัดใช้ Canva Illustrator Photoshop ตามถนัด ออกแบบปกทีนี้คุณไม่ต้องออกแบบก็ได้มีการจะมีดาวน์โหลดรูปฟรีแล้วก็มาทำแล้วก็มี หนึ่งนายก็คือเด็กที่เมสอนตอนอายุสิบห้าเขาก็อัปโหลดตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าแต่จำผิดก็อัปโหลดสมุดเล่มหนึ่งก็ดาวน์โหลดรูปฟรีจาก Pixabay อะค่ะแล้วก็ขายได้ทุกเดือนเลยก็สามปีแล้วก็ยังขายได้ด้วยอันนี้เด็กอายุสิบห้าถ้าเด็กอายุสิบห้าทำได้คุณก็ต้องทำได้เหมือนกันก็อย่างที่บอก ก็ ตัวเองไม่ได้จบดีไซน์แล้วนักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เรียนจบดีไซน์กันก็ต้องออกแบบออกแบบปกถ้ามันต้องการออกแบบดาวน์โหลดรูปฟรีได้แล้วก็ตรง interior เนี่ยสามารถที่มีมีเว็บไซต์ที่แจกฟรีนะคนไม่ต้อง interior ก็คือเนื้อในข้างในค่ะอย่างเช่นลายเส้นธรรมดาประมาณนี้หรือว่า มีแจกฟรีแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจพวกทำพวก logbook ที่มีรายละเอียดข้างในอะไรกันนี้ก็จะมีแบบฟรีกับแบบไม่ฟรีเหมือนกันก็ตอนที่เริ่มทำธุรกิจนี้เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทนะคะก็สรุปคือธุรกิจสมุดโน้ตคือการที่เราออกแบบนะคะเขาเรียกว่า self publisher ก็คือเราท่านด้านเนี่ยออกแบบปกอย่างที่บอกถ้ามันการออกแบบปกก็ดาวน์โหลดรูปฟรีแล้วก็ อัปโหลด interior เนื้อใน แล้วก็ฝากขายสินค้าที่เว็บไซต์ Amazon ก็คือพอคนสมัคร ขายปุ๊บสมัครเปิด account เปิดสมัครเป็นสมาชิกเปิด account ปุ๊บกรอกรายละเอียดส่วนตัวก็สามารถอัปโหลดขายได้ทันทีไม่เหมือนกับ Merch by Amazon ที่ขายเสื้อยืดจะต้องมีการอนุมัติซึ่งตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าอนุมัติยากแล้วอันนี้ไม่ไม่ต้องรออนุมัตินะคะแล้วก็สามารถที่จะ อัปโหลด รู้สึกว่า หนึ่งพัน ประมาณห้าร้อยเล่มต่อที่ประมาณแต่ถ้าคุณ ทำก็เน้นจะนักเรียนคอจะเน้นคุณภาพตลอดถ้าเกิดว่าคุณอัปโหลดอาทิตย์เดียวอัปโหลดห้าร้อยเล่มก็แสดงว่าไม่ได้เน้นคุณภาพแล้วเน้นปริมาณมากกว่าก็ตอนนี้ก็แบบเห็นคนสแปมเยอะอย่างเมื่อวานมีตลาดนึงก็ตลาดเดียวกันนะคะออกอัปโหลดปกสิบห้าปกคล้ายๆกันเลยเรียกว่าสแปมนะคะให้เน้นคุณภาพ ทีนี้เวลาในการเขียนนิยายเขียนหนังสือส่วนใหญ่ก็ใช้ของตัวเองใช้สามเวลาสามเดือนนี้ full time นะสามเดือนถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เขียนหนังสือนิยาย full time ก็อาจจะใช้เวลาหกถึงสิบสองเดือน ถ้าเกิดว่าคุณต้องหากคุณต้องการที่จะ ฝากขายผ่านสำนักพิมพ์ก็ใช้เวลาพิจารณาอีกหกถึงสิบสี่เดือนใช้เวลานานค่ะแล้ว เค ดี พี ใช้เวลาพอออกแบบ ปกอัปโหลดปกแล้วก็ interior ใช้เวลาวางขายนานแค่ไหนถึงจะวางขาย ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะก็คือเวลาแตกต่างกันมากนะคะก็คือออกแบบปก แต่ว่าคุณมี interior มีเนื้อในสำหรับเสร็จเวลาออกแบบปกว่าใช้เวลา ก็ไม่นานนะคะก็เปรียบเทียบเวลาการเขียนนิยาย สามถึงหก เดือนก็เวลาแตกต่างกันมาก ตัวนี้ก็เปรียบเทียบของประสบการณ์ของตัวเองนะที่ทำอย่างเขียนนิยาย สิบ เล่ม เรื่องสั้น สาม เล่มกับหนังสือให้ความรู้ก็ใช้เวลา สาม ปีเต็ม ธุรกิจ เค ดี พี ธุรกิจสมุดโน้ตใช้เวลาทำ หก เดือนค่ะ หก เดือน full time นะคะ หก เดือน สมมติจะทำแบบ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันประมาณนี้แต่ว่าทำ full time เขียนนิยาย full time เหมือนกันนะคะ ใช้เวลา สาม ปีเต็ม ธุรกิจสมุดโน้ตใช้เวลา หก เดือน แล้วก็ ทักษะที่ใช้ก็ แน่นอนว่านักเขียนก็จะใช้ทักษะที่มากกว่าการออกแบบ พวกไดอารี่ประมาณนี้ ก็ ทักษะจะต้องเขียนนะคะจะต้องแบบว่าใช้เวลาในเขียนการเขียนจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาฝีมือตัวเอง ซึ่งธุรกิจสมุดโน้ตเนี่ยก็เรื่องของก็จะมีแบบทักษะก็คือการออกแบบแบบก็คือเรียนรู้ว่าจะทำปกออกแบบปกยังไงให้คนซื้อแล้วก็ในเรื่องของทำ interior อันนี้ก็แนะนำสิตอนนี้ จะแนะนำให้นักเรียนส่วนใหญ่นี่ทำพวก logbook ที่มีรายละเอียดข้างใน ถ้าเกิดคุณคือซึ่งเป็นใช้ภาษาอังกฤษแบบว่าพื้นฐานมาก มีแค่ไม่กี่คำค่ะนึกออกสมมติว่า logbook สำหรับคนที่ ที่ที่ออกกำลังกายก็จะมีจดบันทึกว่าออกกำลังกายวันไหน กี่แคลอรี่เวลา ทานอาหารกี่แคลอรี่ใช่ไหมจะมีแบบเขาเรียกว่า logbook อย่างที่บอก อันนี้ก็จะแบบพยายามจะมัน แบบว่าสรุปพูดถึงสรุปโดยรวมกับภาพรวมธุรกิจนี้ ทีนี้ยอดขายของ หนังสือของตัวเองนะคะจริงวางขายอ่าแล้วก็จะจะใช้เวลา สาม ปี เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบสองธุรกิจ ก็ยอดขายหนังสืออ่าพวกนิยายหนังสือให้ของโนยอดขายน้อยกว่า หนึ่งร้อย copy ต่อต่อเดือนค่ะต่อเดือนจะได้ไม่ แบบว่าได้ได้ไม่เยอะไม่ถึงร้อย copy ธุรกิจ เค ดี พี ขายได้เท่าไหร่ ขายได้เยอะมากค่ะประมาณ สอง เท่าก็ประมาณ สองร้อย เล่มถึง หนึ่งพันหกร้อย เล่มค่ะ ก็บอกว่าแตกต่างกันมากตัวเลขก็ อย่างที่บอกทำเมื่อเดือนสอง สองปีสองพันสิบเก้าก็ทำหกเดือนเต็ม แล้วก็เดือนที่ขายได้เยอะที่สุดก็คือเดือนธันวาปีสองพันสิบเก้าขายได้ หนึ่งพันหกร้อย เล่มค่ะ รู้สึกว่าจะได้ทำเงินได้ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเดือนเดียวก็มีหลักฐานให้ดูก็จะอยู่ในลิงก์อยู่ใน description ไปที่คอร์สฟรีค่ะในหลักฐานให้ดู แล้วก็ profit margin กำไรอ่าอย่างพวก e-book ใช่ไหมเราขายพวก e-book พวกสมุดเล่มก็ต้องกำไรประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นพวก planner journal logbook ก็กำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ คือทาง Amazon ก็อย่างที่บอกไม่ต้องออกอลงทุนใดทั้งสิ้น Amazon เขาจะคิดค่าพิมพ์แล้วก็ส่วนแบ่งของ Amazon นะคะแล้วก็เราก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์คือหลังจากหักค่าค่าใช้จ่ายการพิมพ์แล้ว เริ่มธุรกิจทั้งสองธุรกิจเริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็โอกาสทำเงินแน่นอนว่าธุรกิจสมุดโน้ตมีมากกว่าเพราะว่าขายให้คนทั่วโลกเลยค่ะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ถ้าเป็นสมุดปกอ่อนขายได้ สิบถึงสิบสอง ประเทศทั่วโลกอะค่ะแล้วก็มีสมุดปกแข็งตัวนี้สมุดปกแข็งทาง Amazon เพิ่งจะให้เปิดให้ทำได้ไม่ถึงปีก็ได้ขายได้ห้าประเทศก็ถ้าเป็นขายนิยายไทยก็แน่นอนได้แค่ประเทศไทยเท่านั้นยกเว้นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศแต่ว่า สินค้าของ Amazon เป็นอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะก็ขอย้ำว่าแบบโอกาสทำเงิน เยอะมากก็มีคน ถามว่า ส่วนใหญ่คนที่ทำธุรกิจนี้ตั้งแต่สองปีสองพันสิบเก้าถ้าเกิดว่าเพิ่งจะมาทำธุรกิจนี้สายไปไหมก็ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือไม่ทำเงินได้มียอดขายทุกวันทุกวันจากธุรกิจนี้ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบเก้าคือทุกวันทุกวันจนถึงทุกวันนี้จนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาสองพันยี่สิบสองก็วันที่ขายไม่ได้คือวันที่หยุดราชการเป็นวันที่แบบพวกเอ่อซึ่งสำคัญพวก เทศกาลสำคัญพวกคริสต์มาสวันนี้ก็ ก็จะไม่มีอ่ะเขาก็เป็นจะไม่มียอดเข้ามาก็วันที่เขาหยุดทำงานนอกจากนั้นมียอดทุกวันอย่างอย่างวันนี้นะยกตัวอย่าง เพิ่งอ่าจะสิบเอ็ดโมง วันนี้ทำเงินได้ royalty เป็นกำไรนะคะจาก สมุดโน้ตเนี่ย ไม่ได้ดูว่าขายกี่เล่มวันนี้แต่ว่าได้ทำเงินได้สามสิบกว่าเหรียญอเมริกาค่ะก็ หนึ่งพัน บาทค่ะก็คือ ก็คือ รับประกันได้ว่าพรุ่งนี้เงินในกระเป๋าจะต้องมากกว่านี้เนาะคือแบบตื่นนอนก็รับประกันได้ว่าจะต้องทำเงินได้จากสมุดโน้ตและธุรกิจสมุดโน้ตแน่นอนมันเถอะแต่ว่าเปรียบเทียบกับการขายนิยายไทยหนังสือให้ความรู้ไทยไม่ได้ทุกวันนะคะไม่มีการแบบว่ามียอดทุกวันก็อย่างที่บอกความแตกต่างกันมาก ทีนี้ เราสงสัยว่าอาจจะสงสัยว่า ไม่ทำเงินได้เท่าไหร่นะก็ ก็จะเปิดเผยตัวเลขคร่าวๆแล้วกัน ก็เป็นกำไรนะคะไม่ใช่ยอดขายขอย้ำว่าเป็นกำไรไม่ใช่ยอดขายก็สามปีที่ธุรกิจสามปีจากงานเขียนนิยายแล้วก็สื่อให้ความรู้แล้วก็เรื่องสั้นของตัวเองนะคะ ก็ หกหลักก็ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทกำไรต่องานเขียนนะคะจากงานเขียนธุรกิจ เค ดี พี ได้เท่าไหร่ธุรกิจสมุดโน้ต สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทค่ะ อันนี้เพิ่งเช็คเมื่อเช้านี้ก็เกือบจะถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทแล้วค่ะตั้งแต่อย่างที่บอกวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันสิบเก้าจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบก็เป็นยอดเอ่อเวลาที่เมืองไทยเอ่อเวลาอเมริกาก็จะแบบวันนี้อย่างวันที่ยี่สิบ ยี่สิบมีนาปีสองพันยี่สิบสองก็เฉลี่ยค่ะ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทต่อต่อปีก็เป็นกำไรค่ะก็เหมือนกันนะคะงานเขียนกำไรเหมือนกันแต่ว่าได้น้อยกว่านะคะ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทก็คือรายได้ห่างกันห่างกันมากนะคะประมาณหลายหลายเท่าตัวก็คือประมาณ สี่ สี่เท่าตัวว่าเถอะประมาณ รายได้แตกต่างกันมากนะคะ แล้วก็สรุปก็คือธุรกิจ สมุดโน้ตอย่างที่บอกเด็กอายุสิบห้ายังทำได้เลย คนก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งขอขอย้ำถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเขียนเนี่ยสามารถที่จะ อัปโหลดงานเป็นตัวอย่างนิยายอย่างตัวอย่างนิยายอัปโหลดที่เว็บไซต์รีดอะไรเว็บไซต์เด็กดีห้องสมุดธันวาลัยก็แสดงว่าคุณใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐานเป็น แสดงว่าคุณสามารถที่จะอัปโหลดใช้อัปโหลดไฟล์ได้ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นใช่ไหมแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตด้วย ซึ่งธุรกิจ เค ดี พี มีสองหลักสำคัญก็คือคุณจะต้องมีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต เพราะมีหลายๆคนถามเข้ามาว่าใช้ iPad ทำได้ไหม ตัวเองก็ไม่เคยลองทีนี้มีสมาชิกที่กลุ่มเนี่ย เขาบอกว่าเขาลองทำมาแล้วแต่ปรากฏว่าใช้ iPad ไม่ได้ ก็ คุณเป็นนักเขียนแสดงว่ามีคอมพิวเตอร์ในการเขียนอยู่แล้วเพื่อใช้ในงานเขียนอยู่แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์ แล้วก็อย่างที่บอกเอ่อไม่มี ไม่มีพื้นฐานทางด้านการดีไซน์ไม่มีปัญหาใช้ Canva ได้ หรือว่า ถ้าคนขยันหน่อยก็แนะนำให้เรียน Photoshop ส่วนตัวแล้วคิดว่า Photoshop เป็นทักษะเงินล้านเลย สามารถที่จะออกแบบปกนิยายตัวเองได้ด้วยอย่างของตัวเองก็ออกแบบปกทุกเล่มยกเว้นนิยาย ชุดแรกซีรีส์แรกก็คือปฏิบัติการรักของนักรบอันนั้นจ้างจ้างคนทำหลังจากนั้นก็ทำเองอะค่ะ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณรอหนังสือ ห้าพัน คลังคำศัพท์นิยาย ตอนแรกคิดว่าคงจะเสร็จ ปลายเดือนนี้ปลายเดือนมีมาทีนี้ติดทำธุรกิจก็คือทำธุรกิจออนไลน์หลายอย่างค่ะมีหลายโปรเจกต์ก็คิดว่าจะค่อยๆทำไป แต่ว่าก็จะทยอยอัปโหลดตัวอย่างให้คนได้อ่านกันนะคะ ก็อย่างที่บอกอมีคอร์สฟรีสอนนะคะอันนี้ก็ไม่อยากที่จะแบบอธิบายอะไรเยอะมากเพราะว่าให้แนะนำให้คุณดูวิดีโอจะได้เห็นภาพชัดเจนกว่าว่าคืออะไร แต่ว่าอันนี้ก็เป็น เป็นภาพรวมของธุรกิจสมุดโน้ตค่ะ ก็คือตกสรุปก็คือคุณจะต้อง มีความรู้พื้นฐานคอมพิวเตอร์ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะต้องมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ต้องแบบว่าต้องพื้นแค่พื้นฐานนะคะถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเรียนจบปริญญาตรีมีปริญญาตรีหรือว่าทำงานไม่เรียนไม่ได้จบปริญญาตรีไม่มีวุฒิอะไรไม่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 สำคัญ เพียงแค่แต่ว่าคุณสามารถที่จะหาข้อมูลภาษาอังกฤษไหมแบบสามารถจะเขียน title subtitle description หา keywords เป็นหรือเปล่า ซึ่งในคอร์สสมุดเงินล้านก็เป็นคอร์สที่สอนละเอียดมากนะคะ แปดถึงสิบชั่วโมงมีคนหนึ่งส่งข้อความมาเพราะเขาบอกว่าเรียนคอร์สออนไลน์มาก็เยอะแล้วเขาบอกว่าคุณคอร์สของคุณเมย์นี่เป็นคอร์สที่ละเอียดที่สุดที่เรียนมาเลยก็ ราคาตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เกิดว่าคุณแบบ ไม่อยากเสีย เวลาในการหาข้อมูลเองนะคะ ก็อย่างที่บอกมีคอร์สฟรีสอนในลิงก์ใน description คอร์สฟรีแล้วก็ อีบุ๊กฟรีดาวน์โหลดอ่านได้เลยจะได้แบบรู้เข้าใจธุรกิจนี้ แล้วก็คอร์สสมุดโน้ตเงินล้านนี่ถึงบอกเป็นคอร์สพื้นฐานนะคะ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะปรับราคาใหม่วันที่ หนึ่ง เมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเดือนหน้าจะขึ้นเป็น สี่หนึ่งเก้าเก้า ก็ขอเพิ่มแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น ความจริงจะเพิ่มราคาตั้งแต่ปีก่อนนะคะ ก็แบบยืดเวลามานานแล้วมาเป็นเป็นปีก็คิดว่าถึงเวลาที่จะขึ้นปรับราคาใหม่แล้วเพราะว่าเนื้อหาเยอะมากๆนะคะ ก็เพื่อนนักเขียนนะคะ ก็ แนะนำเลยค่ะว่าให้ลงมาทำก็มีหลายๆคนที่มีคนหนึ่งสอบถามมาเมื่อ หก เดือนก่อนเกี่ยวกับธุรกิจนี้ หก เดือนผ่านมาก็ยังไม่ได้ลงมือทำซึ่งเป็น ยิ่งคุณปล่อยเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ก็จะสูญเสียโอกาสทำเงินเขาเรียก opportunity cost ก็คือสูญเสียการทำเงินก็อย่างที่สมมติว่าก็อย่างวันนี้ไม่ทำเงินได้ละ สามสิบกว่าเหรียญ ยู เอส แค่ สิบเอ็ดโมงเช้า ก็สมมติว่าโอกาสทำเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน คุณแบบ คิดคิดอยู่นั่นแหละว่าโอ้ทำดีไหมทำทำดีไหม ธุรกิจนี้ฉันจะทำได้ไหมก็คือคิดนานนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไม่เสียไม่เสีย ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ลงมือทำเลยจะได้รู้ว่าตัวเองทำได้หรือไม่ได้ มีคอร์สฟรี ให้ประเมินตัวเองนะคะ บางคนแบบถามมาบอกว่าคอมพิวเตอร์ไม่เก่ง ภาษาไม่เก่ง ออกแบบไม่เก่งทำธุรกิจนี้ได้ไหมมันก็จะตอบไปว่าไม่สามารถที่จะตอบคำถามคุณได้เพราะว่าคุณจะต้องประเมินความสามารถของตัวเอง เพราะว่าคำว่าพื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือไม่สามารถจะตอบได้เลยว่าคุณจะทำได้หรือไม่ได้ คุณจะต้องประเมินตัวเองด้วยการลงมือทำนะคะลองทำดูที่บอกมีคอร์สฟรี มีอีบุ๊กฟรีแจกนะคะ แล้วก็ต้องการจะประหยัดเวลาก็แนะนำคอร์สเงินล้านเป็นคอร์สพื้นฐานสำหรับธุรกิจนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคุณมีเวลาตัดสินใจอีก สิบ วันก็จะปรับราคาใหม่จาก สามเก้าเก้าเก้า เป็น สี่หนึ่งเก้าเก้า ที่ หนึ่ง เมษายนเดือนหน้า แล้วก็เป็นอย่างที่บอกโอกาสทำเงินนะคะถ้าเปรียบเทียบกันดูอย่างตัวเองทำ full time เขียนนิยายใช้เวลา สาม ปีเต็มนะคะ กว่าจะเขียนนิยาย สิบ เล่มเรื่องสั้น สาม เล่ม แล้วก็หนังสือให้ความรู้อีกรู้สึกว่า สองสาม เล่ม ใช้เวลา สาม ปีเต็มนะคะ แต่ว่าธุรกิจ เค ดี พี ใช้เวลา หก หก เดือน full time เหมือนกัน แต่ว่ารายได้ต่างกันนะคะ จากปีละแสนสองแสน เขียนนิยาย สื่อให้ความรู้เนี่ยแสนถึงสองแสนบาทต่อปี แต่ว่าธุรกิจสมุดโน้ตโอกาสทำเงิน สี่แสนถึงห้าแสนบาทต่อปี ซึ่งอย่างที่เปรียบเทียบให้ฟังก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งสองธุรกิจ แต่ว่าโอกาสในการทำเงินแตกต่างกันอย่างมากมายเลย ก็จินตนาการว่า ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปขนาดไหนถ้าถ้าทำเงินได้เพิ่มอีกอย่างน้อยอย่างน้อยๆเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นบาทต่อเดือนเนี่ยจากธุรกิจนี้แค่อัปโหลด แค่ออกแบบปกง่ายๆ แล้วก็ อัปโหลดไฟล์เอ่อ interior เนื้อใน แล้วก็ฝากขายที่ เค ดี พี ก็ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจนี้ก็ขอเน้นให้เน้นคุณภาพก็เพราะว่าหลังๆเห็นคนที่แบบอัพโหลดไฟล์สินค้าที่ขายอยู่ก็บอกว่าเรียกเป็นแบบ junk เป็นสแปมก็คือแบบออกแบบทีเดียวแบบสิบห้าปกยี่สิบปกหัวข้อเดียวแบบออกแบบแล้วก็ดีไซน์คล้ายกันหมดเลยก็ถ้า หากคุณตัดสินใจทำธุรกิจนี้ก็แนะนำเน้นคุณภาพแต่โอกาสทำเงินยังมีอยู่อีกมากมายอีกเยอะเลยค่ะเพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องหาตลาดเป็นก็มี คอร์สฟรีก็มีสอนนิดหน่อยแต่ว่าคอร์สพื้นฐานเนี่ยก็จะแบบเจาะลึกก็สอนละเอียดนะคะก็คิดว่าคงจะแบบเห็นภาพคร่าวๆสำหรับธุรกิจสมุดโน้ตแล้วก็แนะนำให้เพื่อนนักเขียนนะคะโอกาสทำเงินมีอยู่เยอะนะคะถ้าเกิดว่าคุณรักที่จะเขียนรักเขียนนิยายรักเขียนหนังสือให้ความรู้ก็ทำธุรกิจนั้นไปด้วยแล้วก็แนะนำให้ทำธุรกิจนี้ไปด้วยก็อย่างที่บอกค่ะก็หากว่าคุณมีเป้าหมายที่จะลาออกจากงานประจำต้องงาน full time ทำเงิน full time จากธุรกิจออนไลน์ก็เป็นธุรกิจที่น่าทำแล้วก็ตอนนี้มีนักอยากคอร์สสมุดเงินล้าน ก็สามปีแล้ว เปิดโรงเรียนออนไลน์ก็มีนักเรียนก็หลักร้อยค่ะหลายร้อยคนที่เรียนคอร์สนี้ค่ะ ก็แล้วก็หลักฐานรายได้ของนักเรียนในคอร์สก็จะอยู่ใน คอร์สสมุดเงินล้านตรงหน้าเพจขายก็จะมี screenshot เป็นหลักฐานรายได้ของนักเรียนในคอร์สเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่นักเรียนส่งมาให้ดูก็ถ้าคุณสนใจยังไงก็เนี่ยค่ะลิงก์จะอยู่ใน description นะคะทั้งคอร์สฟรีและก็คอร์สไม่ฟรีก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้เป็นในในการหน้าสำหรับมันมีคำลาไปก่อนสวัสดีค่ะ